เทคนิคหายใจแบบนักร้องมืออาชีพทำยังไง วันนี้พี่นัทมีคำตอบค่ะ ร้องเพลงแล้วเหนื่อยง่าย เสียงไม่พอ ลมหายใจก็ไม่ถึง อาจจะเป็นเพราะว่าคุณหายใจไม่ถูกวิธีนะคะ นักร้องมืออาชีพส่วนใหญ่ก็จะใช้การหายใจจากท้องนะคะ ลองฝึกง่ายๆแบบนี้นะคะ ให้คุณหายใจเข้า ให้ท้องพอง ไม่ใช่อกพองนะคะ แล้วก็หายใจออกช้าๆ เวลาที่คุณร้องเพลง ให้หายใจก่อนเข้าโน้ตนะคะ อย่าปล่อยให้หมดลมก่อนถึงประโยคนะคะ คุณควรจะฝึกเป่าลมยาวๆ หรือฮัมโน้ตยาวๆ ก็จะช่วยให้ควบคุมลมได้ดีเลยล่ะค่ะ การหายใจที่ดีก็คือรากฐานของเสียงที่มั่นคงนะคะ ลองฝึกทุกๆวันนะคะ แล้วเสียงของคุณก็จะนิ่งขึ้น ยาว แล้วก็มีพลังมากขึ้นแน่นอนเลยล่ะค่ะ ถ้าฝึกแล้วเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมตอบคอมเมนต์มาด้วยนะคะ